สาย Roblox ห้ามพลาด มารู้จักกับ Roblox Shop ร้านขายไอดีไก่ตัน ราคาถูกที่สุดในสามโลก มีทั้งไอดีเก่าไอดีใหม่ ของครบ ราคาน่ารัก เริ่มต้นแค่หลักสิบเท่านั้น พร้อมระบบประกันไอดี มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะไปซื้อเล่นเองหรือปั้นขายต่อก็คุ้ม ทักเลยที่
Okay.
Roblox Shop แล้วคุณจะรู้ว่าของดีราคาถูกมีอยู่จริง